แอดมินระดับ international อ๋อ ผมตายเฉย เอ้า น้องกันทำไมไปไวจัง เดี๋ยวนะ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบสี่ คนนะครับ พี่พยายามจะสลับไปเรื่อยๆ เพราะว่าแบบกลัวน้องเขาโดนดักนะครับ โอ้โห นี่ใช่ skin ใหม่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ต้องดูข้างๆ น่าจะใช่ อุ้ย น้องบีมครับ เอฟ ซี จากอเมริกา อ๋อ ขอบคุณครับ น้องนอนนา นอนนาสตูดิโอ ขอบคุณครับ น้องม็อก เค วาย อเมริกา อเมริกาบางนา อ๋อ น้องกิวบ้า เอ้า ตายเฉย ผมตายละ เล่นนาน อ๋อ ไม่ได้เล่นนาน อ๋อ ช่วงนี้น้องบิวคงการบ้านเยอะมั้งครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่น เอ้า น้องวูเดตกแล้ว น้องเหนือ อ๋อ น้องเหนือไปชาร์จแบตมาแล้ว เดี๋ยวพร้อมสู้ครับ น้องอมราจันทร์อ่อนแสง ต่อไปหนูจะให้ เอส พันเชิญมาค่ะ อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ เบอร์หนึ่งโปร หนึ่งโปรเหรอ เนี่ยนะโปร <laughs> โปรยังไงอ่ะ เขาไม่เอาเรื่อง อู้ น้องเขาเพิ่งจองสิทธิ์ชั้นสูงไปเนี่ย เขาถึงได้ตานี้มานะครับ ตาแบบ รูปที่มันมีเราเงาเงาแวบๆอ่ะ อืม ตายต้องเปลี่ยนชุดแล้ว น้องใน บอกว่า ชุด แบบไม่นำโชค ก็เลยต้องเปลี่ยนชุด แจกเพชร ใช่ครับ แจกครับ เอ่อ กติกาอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ น้องลองเลื่อนลงไปดูนิดนึง บางทีพี่พิมพ์ก็ มันพิมพ์ช้าครับ บางทีก๊อปวางก็ก๊อปวางไม่ทัน นอนนาสตูดิโอ สี่สิบสอง โปร <laughs> ทำไมร้องโปรกันจัง ผมเปลี่ยนชุดเป็นก๊อตจิแล้ว อ๋อ น้องคิวบ้า เอสพันตาย อ๋อ ตอนนี้เหลือ สิบห้า คนนะครับ เดี๋ยวดูว่าใครมีเยอะ คิวเยอะสุด คิวเยอะสุดก็เป็นน้องม่อนครับ สามคิว แล้วก็น้อง อาร์ ดี ยี่สิบ ครับ สองคนนี้คิวเยอะสุดนะครับ เดี๋ยวก็เลื่อนดูกันต่อครับ พี่จะไม่พยายามจะแช่ใครนานนะครับ เพราะเดี๋ยวน้องโดนดัก อ๋อ ตึงมากเลย อ๋อ เนี่ยครับ ถ้าพี่ว่านะ อีกหน่อยนะ สมมุติว่าคนที่เขารู้ว่าพี่สตรีมและแจกเพชรบ่อยๆอ่ะ พี่ว่าต้องมีคนเก่งๆมา แต่เขาอาจจะเอาตัวเลเวลน้อยมา อาจจะเลเวลสิบ เออ แต่ต้องเกินสิบเอ็ดนะครับ อาจจะเป็นเลเวลน้อยๆอ่ะ สิบสอง สิบสาม อะไรเงี้ย อ่า มันเล่นก็ได้นะครับ ปึ๊บ อืม รูปการ์ตูนนี่สวยดีครับ น้องบีม <laughs> รูปโปรไฟล์นี้รูปการ์ตูนสวยดี <laughs> อืม รูปปลาหมึก ผมก็สองคิวน้องบาบาบา อ๋อ ดูแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เหลือสิบ เหลือสิบสองคนครับ น้องเดมอนสตาร์ ตอนนี้สามคิวมี เอ้า น้องม่อนโดนใครจัดไป น้องม่อนโดนจัดไปแล้ว ผมตายเฉย ตอนนี้สามคิวมีน้อง อาร์ บี ยี่สิบ กับน้องโอตาคุนะครับ เดี๋ยวเลื่อนอย่างนี้ดีกว่ามันเลื่อนไวดี นี่กีตาร์พี่ <coughs> พี่ว่าได้ตาหน้าอีกตาหนึ่งนะ พอดีอ่ะ สามชั่วโมงพอดีครับ ตาหน้าน่าจะเป็นตาสุดท้ายนะครับ ตาหน้าครับ เอสพัน เย้ย เจ็ดสิบไลค์แล้ว อ๋อ น้องนายว่าเจ็ดสิบไลค์แล้ว ขอบคุณมากครับ สำหรับไลค์นะครับ ใช่ครับ จนถึงห้าทุ่มครับ ขอให้เข้าทัน อ๋อ ครับผม ผม เอฟ วาย Demon ซ่าไง อ๋อ แต่ฤดูกาลนี้พี่คงจะต้องเล่นบ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่าพี่ต้องไปเก็บอะไรนะ ชั้นสิทธิ์อะให้มันถึงสองร้อยห้าสิบอะครับ ไม่งั้นไม่คุ้ม <laughs> เพราะพี่เติมสิทธิ์ชั้นสูงไปอะพี่ต้องเอารางวัลให้ครบนะครับ ไม่งั้นไม่คุ้ม <laughs> พี่อาจจะเล่นเยอะขึ้นนะครับ แต่แจกแน่นอนครับ วันพุธกับวันเสาร์นะครับ วันที่พี่กำหนดแจกแน่นอนเลยก็มีวันพุธกับวันเสาร์ครับ แต่วันธรรมดาพี่ก็คงต้องเล่นเยอะขึ้น เพราะว่าถ้าพี่ไม่เล่นเลยมานั่งดูน้องๆนี่ พี่ก็จะเก็บให้ชั้นยศนั้นไม่ถึงสองร้อยห้าสิบครับ <laughs> เดี๋ยวไม่คุ้ม เดี๋ยวไม่คุ้ม อ๋อ หมวกที่เป็นหมาเหรอ ได้ได้ได้เฉพาะวันเสาร์ครับแปดคิว แต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยพี่จะให้แค่ที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับสี่คิว แต่วันเสาร์นี้พิเศษหน่อยเพราะว่าน้องๆแบบโรงเรียนหยุดกันไงครับ ตอนนี้เหลือเก้าคนครับมาเดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บหนึ่ง โอ้ น้องเขาคิวเยอะยังอยู่นะครับน้องซันน้อง อาร์ ดี ยี่สิบ น้องฝังในด้วย นี่ ปึ๊บเดี๋ยวพี่กดอย่างนี้ดีกว่าไวดิปึ๊บนะ อ๋อน้องผม เอฟ วาย Demon ซ่าอ๋อน้องบาบาบาก็คือน้องเดมอนซ่า อ๋อโอเคครับ บางทีพี่จำชื่อใน YouTube กับชื่อในเกมนะครับ ถ้าน้องตั้งชื่อใน YouTube เหมือนกับชื่อในเกมเนี่ยมันจะง่าย อ่าพี่จะได้จำง่ายครับ น้องไมค์มาริตันหน้าผมแค่หกคิว หกคิวไม่ได้ครับต้องแปดคิวครับ แปดคิวถ้าน้องอยากเข้าแคนน้องก็เข้าได้แล้วก็ได้เพชรด้วย แปดคิวอ่ะ เพราะเมื่อกี้พี่เนทโอเคแล้วครับแปดคิว เข้าทัน แจกอะไรครับน้อง เค พี ขุนพันธ์แจกเพชรครับ เดี๋ยวน้องเลื่อนลงไปดูใต้คลิปนะครับพี่จะพิมพ์ไอ้นั่นไว้อะไรนะกฎกติกาอะไรอะ ได้กี่เพชรต้องมีกี่คิวอย่างเงี้ยครับอยู่อยู่ใต้ description นะครับ พี่ครับน้องแคนทีวีโอเคครับผมขอชนะแค่สองรอบอ๋อน้องจักริด ผมต้องชนะให้ได้ น้องนายออครับเพื่อนพี่เต็ม ไหมคะ เอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่พี่ก็ลบไปแล้วนะครับบางคนที่เขาไม่ออนไลน์เกินสองวันนะครับ พี่จะลบออกก่อน อ๋อ เดี๋ยวน้องแอดมาใหม่ก็ได้ครับ น้องเดมอนซ่าเพราะบางทีพี่เลื่อนๆดูบางทีพี่จำไม่ได้นะครับว่าน้องใน YouTube ชื่ออะไรแล้วก็ในเกมชื่ออะไรอย่างเงี้ย โดนหลอยอีกแล้วน้องสุพรรณีอ๋อ นี่น้องท็อปเปอร์พิมพ์กดให้แล้วนะครับ หนูจะ add พี่อ๋อได้ครับ add มาเลยครับ น้องอมราจันอ่อนแสงนอนเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้ครับคือโหมดโหมดที่พี่สร้างห้องอ่ะมันจะเหมือนโหมดไอ้โดดร่มจัดอันดับอะครับทุกอย่างเลย น้องก๊อตจิเลิฟลี่ อ๋อ อ๋อ ในห้าห้าห้าผมตั้งชนะหนึ่งตาเพื่อไปเลื่อนขั้น เอ๊ะ ในโหมดสร้างห้องเขาได้ด้วยเหรอครับ เขาไม่ยกเว้นเหรอครับ น้องอมราอ๋อจันอ่อนแสงค่ะ อ๋อ ครับผม เป็นอะไรชอบเลยกายกันเนี่ย อ๋อ แจกเยอะๆเลย ครั้งหน้า <laughs> ผมแอดพี่ได้ไหม แอดเลยครับ พอน้องแอดมามันจะไปอยู่ในกล่องจดหมายพี่นะครับ อ๋อ อ๋อ เป็นอะไรชอบลอยข้างหลัง บางทีเราไม่ได้ระวังหลังนะครับ เดี๋ยวพี่ดูนี่ก่อนนะครับ ตอนนี้เหลือห้าคนนะครับ เอา น้องนี้เหลืออีกคิวเดียวนะครับ อ๋อ อีกคิวเดียวนี้ไม่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่งนะครับ น้องก็จะได้เพชรไปเลยครับ นี่ ตอนนี้เหลือน้องไทเกอร์เสือนะครับ น้องไทเกอร์เสือมีศูนย์ น้องบีมมีสอง น้องโอทาคุมีสามนะครับ เดี๋ยวพี่พยายามจะไม่แช่ใครนาน อ๋อ วงมันไม่ใหญ่แล้วนี่ วงเหลือน้อยแล้ว เลื่อนไปเรื่อยๆครับ มาดูครับ ดูว่ามีใครจะทำได้แปดคิววันนี้เป็นคนแรกไหมครับ ไม่หมายถึงเอาเพชรไปเลื่อนขั้น อ๋อ เอาเพชรไปเลื่อนขั้น อ๋อ ครับครับ ตาได้สามคิวน้องสุวรรณี อ้าว น้องไทเกอร์เสือโดนไปแล้วครับ อันนี้เหลือสี่ครับ โอ้ สี่คนนี้มีโอกาสได้ที่หนึ่งหมดนะครับ มามาดูกันครับ เนี่ย สี่คนนี้คือใครได้ที่หนึ่งนี่มีโอกาสได้เพชรครับ แต่น้องเบอร์อะไรนะ เบอร์เนี่ย เอ้า น้องเจ็ดคิวโดนครับ โดนน้องฝังในจัดไปครับ อ้าว ตอนแรกนึกว่าน้องจะได้แปดคิวแล้ว โดนซะก่อน น้องเขามีแค่เจ็ดคิวนะครับ เดี๋ยวพี่เลื่อนดู นี่ครับ น้อง อาร์ ดี ยี่สิบ มีเจ็ดคิวนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวพี่เลื่อนดูตรงนี้ปึ๊บ โอ้ ตอนนี้ได้ที่เหมาะเจาะกันทุกคนครับ เหลือสามคน น้องบีม น้องบีมจะเบิ้ลหรือเปล่าครับ เมื่อกี้ก็ได้ไปหนึ่งหนึ่งอันครับ อืม จะเบิ้ลแชมป์หรือเปล่าครับ ดับเบิ้ลแชมป์ น้องฝั่งในวันนี้ อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ย ข้างบนเหรอ อ๋อ ข้างบนเขาเห็นหัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าว น้องฝังในจัดใครไปอ่ะ เดี๋ยวดูแป๊บ อ้าว ตอนนี้น้องฝังในจัดน้องโอคุไปนะครับ มีห้าคิว อ่า ตอนนี้เจอเดี่ยวๆกับน้องบีมครับ อืม น้องบีมจะ double แชมป์ไหม อ้าว น้องบีมจัด double แชมป์ไปครับ โอ้โห ตามเมื่อกี้น้องบีมก็ได้หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่น้องบีมนะ ถ้าพี่จำไม่ผิด เออ น้องบีมเบิ้ลแชมป์ครับ โอเค น้องบีมมีสี่คิวนะครับ นี่เห็นไหม เบิ้ลได้ครับ <laughs> นี่ เดี๋ยวไม่แน่นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าใครเก่งๆนะครับ เดี๋ยวพี่อาจจะจำกัดก็ได้ ว่าคนนี้ได้แค่กี่ครั้งต่อวันอะไรเงี้ย บางทีมีคนเก่งเก่งเก่งอย่างเงี้ย น้องๆก็โอกาสน้องก็จะน้อย <laughs> น้องที่แบบ ไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวพี่ดูกัน เอ้า น้องบีมอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่หาน้องบีมก่อนนะครับ น้องบีมได้เบิ้ลไปแล้วนะครับวันนี้ ปึ๊บปึ๊บมีไหน เดี๋ยวแชทรอสักครู่นะครับ ถ้าพี่ไม่ได้อ่านนี่ขอโทษด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า น้องบีมยังไม่ออกมาเลยปึ๊บ มาแล้วนะครับ พี่เชิญน้องบีมเข้าไปละ อ่า เลขห้องใครอยากเข้ามาทักทายเชิญครับ กดเข้ามากันเลยครับ มา วันนี้น้องบีมจัดไปครับ ดับเบิลแชมป์
ก็ได้พี่น้อง
<laughs> น้องบีม ยินดีกับน้องบีมด้วยครับ ปึ๊บ
อะไรครับ
ปึ๊บ
คนไหนพูดนี่ครับเอ้ยรวยจังวะ เอออย่างรวยพี่น้อง ใครพูดนะครับเบอร์ไหนเนี่ยเฮ้ยชื่ออะไร
ทำอะไร พี่เบอร์หนึ่ง
ฮัลโหล
พี่เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่ง
น้องอยู่ใน stream หรือเปล่า
คนไหน
น้องอยู่ใน stream พี่หรือเปล่าครับ
ส stream พี่ stream อะไรครับ
stream ชื่อพี่เลยอะครับ ชื่อ ANYAIM ข้างหลังครับ อ๋อ แสดงว่าน้องสุ่มเลขทีมเข้ามา ไม่เป็นไรครับ พี่กำลังแจกเพชรอยู่
stream พี่ชื่ออะไรอะ
ชื่อ ANYAIM ครับ ไม่มีตัวดี
ในในเฟซนะครับ
แอล ไม่มีตัว ดี แอล จี ข้างหน้านะครับ ชื่อพี่เลยข้างหลังที่ตรง
ในเฟซหรือเปล่าครับพี่
ไม่ใน YouTube ครับ
เฮ้ยต้องไปติดตามแล้วไม่ไหวเลย
อ่า ถ้ามาทันอาจจะเข้าทันนะครับ พี่แจกอีกห้องเดียว ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งห้อง พี่จะสร้างห้องอีกหนึ่งห้องนะครับ
โอเคครับ
ปึ๊บ เดี๋ยวพี่เข้าสู่ระบบแป๊บนึง
แอนดีเอ็มอย่าเพิ่งเตะผมออกนะขอแคปหน้าจอแป๊บ
อ๋อ ได้ได้ได้แคปเลยครับ
แคปหน้าจอ
สวัสดีห้าสิบหกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวพี่แจกเพชรน้องเขาคนนี้แป๊บนึงครับ นี่แจกกันไปเลยครับ หลังจบแมตช์ โอเค เดี๋ยวพี่รับรหัส โอ ที พี แป๊บนึง
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งนะดิโอ้โห
ยินดีกับน้องบีมด้วยนะครับ น้อง บี เอ็ม บีม เพชรไปแล้วนะครับ เพชรเดินทางไปแล้วนะครับ ปึ๊บ
พี่แจกเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสองเพชรครับ
มีมีมีเปิดโดเนทไหมครับ
อ๋อ ยังยัง พี่จะเปิดตอนพี่ หนึ่งพัน ซับครับ <laughs> ตอนนี้มันแค่หกร้อยกว่าซับเอง
โอเคครับ
อ่า พี่จะเปิดตอน หนึ่งพัน ซับ ให้มันเปิดพร้อมกับไอ้นี่เลย YouTube อะไรนะ ที่เขาโฆษณาอะไรนะครับ เปิดโฆษณาขึ้นนะครับ สร้างรายได้ เออ พี่จำได้ละ สร้างรายได้ ขอบคุณ เจ็ดสิบ ไลค์ด้วยนะครับ เจ็ดสิบสอง ไลค์ เดี๋ยวน้องๆรอสักครู่นะครับ นะ เดี๋ยวพี่ให้น้องเขาสร้างห้องอีกห้องนึงครับ รอกันสัก
ให้ผมสร้างได้นะพี่
อ๋อ ได้ ได้ ไม่เป็นไรครับ <laughs>